จารึกเยธัมมา เมืองศรีเทพ อักษรปัลลวะ ภาษาบาลี อายุราวพุทธศตวรรษที่ 12 คาถาเยธัมมาที่ได้สลักไว้นี้ นับว่าเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา เป็นคาถาคัดมาจากพระไตรปิฎกตอนพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะบรรพชา คำแปลจากคาถาสมบูรณ์คือ ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตเจ้าทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และความดับแห่งธรรมเหล่านั้น พระมหาสมณะมีปกติทรงสั่งสอนอย่างนี้ ความเป็นมาของพระคาถาบทนี้เกิดขึ้นที่เมืองราชคฤห์โดยพระอัสสชิหนึ่งในพระปัญจวัคคีย์ชาวเมืองกบิลพัสดุ์ได้ทำการออกบวชตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อได้ฟังธรรมครั้งแรกที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เมืองพาราณสีแล้วก็ได้ขออุปสมบท จากนั้นจึงได้เผยแพร่พระธรรมของพระพุทธเจ้า ซึ่งก็คือพระคาถาเยธัมมา และแสดงโปรดพระอุปติสสะปริพาชก หรือพระสารีบุตรจนเห็นแสงแห่งธรรม ภายหลังเมื่อศาสนาพุทธได้เผยแพร่เข้ามายังดินแดนสุวรรณภูมิ พระคาถาเยธัมมาก็เริ่มเป็นที่รู้จักของชาวพุทธในดินแดนแถบนี้ จากนั้นจึงเริ่มมีการบันทึกคาถานี้ตามสถานที่ต่างๆในประเทศไทยค่ะ การค้นพบหลักฐานชิ้นนี้ในดินแดนสุวรรณภูมิ จึงเป็นเครื่องบ่งบอกได้ชัดว่า พระคาถานี้มีความสำคัญเคียงคู่ไปกับพุทธศาสนา เมื่อพุทธศาสนาสูญสลายไปจากอินเดียที่พัฒนาการจากเถรวาทสู่แบบมหายาน ตันตรยาน และวัชรยานตามลำดับ แต่ในส่วนของดินแดนสุวรรณภูมินั้นยังคงพบจารึกคาถานี้ได้โดยทั่วไป